วันเนี้ยทำกับข้าวและ เฮ้ยทอดสเต็กให้ลูกกินดีกว่า เสร็จแล้วถือไปให้ลูกเลย ตึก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  เด็กๆกินข้าวได้แล้วค่ะคุณพ่อ โอ้ยตื่นแต่เช้าเลย ปลุกน้องดีกว่าโซเฟียโซเฟียตื่นได้แล้วน้องโซเฟีย ค่ะค่ะ มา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  งั้นน่ะพี่ไปนั่งรอตรงโต๊ะอาหารนะค่ะค่ะ ว่าแต่แล้วก็ตื่นพร้อมพี่เหมือนกันนะพ่อ ใช่ใช่ใช่ งั้นหนูไปกันนะคะหนูไปอาบน้ำก่อน ตึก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  ไปแต่งตัว เอาชุดนี้เลยแต่งตัวก่อนดีกว่า เฮ้ยแต่งเสร็จแล้วไปแล้วไปแล้ว พ่อ หนูไปกินข้าวก่อนนะจ้าจ้าจ้า ไป กินดีกว่าพี่ อิ่มแป้นเลยไปนอนกัน ถึงแล้วไปดีกว่าเข้าเซ็นทรัล ตื้อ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  ไปเอารถเข็นก่อนนี่ไงรถเข็นหยิบขึ้นมาเลย ดึงดึงดึงเอื้อเอื้อเอื้อ วันเนี้ยวิเสื้อผ้านี่หยิบใส่ลงไปเลย เอ้ย ใส่ลงไป ใส่ช่องนี้แล้วกันนะ แบบนี้เลย วิกระเป๋าสวยงามสุดๆซื้อแค่นี้ก็แล้วกันนะ โอ้ยถึงบ้านแล้ว เอ้าหลับกันปุ๋ยเลย เฮ้ยตื่นกันยังก็ไม่รู้เนี่ย ไปเก็บของก่อนดีกว่า ของที่ซื้อมาเนี่ย เฮ้ยไปซื้อของต่อ เนี่ยเซ็นทรัลดึงออกมาตื้อ เคเข็นเข็นเข็น ไม่เอาขายเหมือนเดิมฉันอ่านแล้วล่ะ ขึ้นไปชั้นสอง วิชามะนาว ชามะนาวซื้อเลยดีกว่า นี่เลย ชาไข่มุก ใส่ลงไป จึ๊บ กระเป๋า ซื้อแค่นี้ดีกว่า กลับบ้านแล้วเอ้ย เข็นถึงบ้านแล้วล่ะ ว้ายหลับปุ๋ยอีกแล้ว เอาของไปเก็บก่อนดีกว่า เฮ้ย ที่เห็นพวกเขานอนแล้วอยากนอนบ้าง นอนดีกว่า จบไปแล้วค่ะ EP 2 ต่อไปเรามาชม EP 3 นะคะ